ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับของเราเหมาะเลยนะครับเนื้อที่กำลังดีนะครับของเรายังมีมะม่วงมะพร้าวนะครับอยู่ในสวนนะครับแล้วออกลูกออกผลแล้วด้วยนะครับนะครับเรามาสวนนะครับ ช่วงหน้ามะม่วงนะครับมะพร้าวนะครับเรามีมะม่วงกินนะครับมีมะพร้าวกินนะครับแล้วก็ของเรานะครับได้บรรยากาศ เป็นวิวสวนร่มรื่นนะครับ ครับแล้วก็ด้านหน้าบ้านของเรานะครับจะได้บรรยากาศคือวิวทุ่งนานะครับนี่ครับข้าวกำลังเหลืองสวยเลยนะครับยิ่งเป็นช่วงเช้าๆนะครับอากาศเย็นสบายนะครับแล้วก็ฟังเสียงนกฟังเสียงธรรมชาตินะครับโอ้โหสดชื่นเลยนะครับสำหรับท่านที่จะเกษียณอายุนะครับมองหาที่ดินสักแปลงนะครับมีต้นไม้อยู่แล้วนะครับเราอยากจะปลูกอะไรเพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับหน้าบ้านของเราก็มีเพื่อนบ้านนะครับอันนี้คนกรุงเทพนะครับนี่ครับ เขาย้ายถิ่นฐานนะครับมา ตั้งหลักปักฐานตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ แล้วเขาปลูกบ้านเอาไว้นะครับทำเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้าน ในบ่อน้ำนะครับโอ้โหผมลองเข้าไปดูแล้วนะครับน่าอยู่มากนะครับ นี่ครับกำลังต่อเติมเพิ่มอีกนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับอันนี้คือถนนด้านหน้าที่ดินของเรานะครับ อันนี้เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับนะครับถือว่ากว้างเลยนะครับกว้างอยู่ราวๆประมาณหกเมตรนะครับรถวิ่งสวนกันได้สบายๆนะครับ เนี่ยครับนี่ก็คือขอบถนนนะครับแล้วไปยันโน่นเลยนะครับเขากัน ทางทิ้งน้ำนะครับเอาไว้แล้วนะครับเวลาเราจะดึงน้ำนะครับเข้าไป ในสวนของเราในร่องของเรานะครับก็สามารถที่จะดึงเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าเวลาหน้าฝนนะครับแล้วก็วิทน้ำจากในในสวนของเรานะครับเนี่ยออกนี่เลยนะครับเนี่ยเขากันเป็นทางน้ำสาธารณประโยชน์ถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปถึงถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับเรามองไปตรงๆนี้นะครับเราจะเห็นเหมือนกับสะพานอยู่นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นะครับพอเราข้ามสะพานไปฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นจะเป็นตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับของเราเป็นเขตติดต่อกับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปถึงเขตจังหวัดนนท์นะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับพอข้ามสะพานไปนะครับเป็น จังหวัดนนท์แล้วนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่หกนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ แปดกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อกับข้าวนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับตลาดนัดวัดสโมสรนะครับอยู่ที่ประมาณเก้ากิโลนะครับครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวอำเภอบางเลนนะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่อทำธุระนะครับก็อยู่ที่สิบสี่กิโลนะครับครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สี่สิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบสองกิโลนะครับของเราจะเป็นช่วง แปดร้อยเมตรนะครับจากถนนคอนกรีตนะครับเข้ามานะครับนิดเดียวนะครับนะครับถนนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับรถชาวบ้านนะครับก็จะวิ่งสัญจรกันตลอดนะครับ นะครับอ่ะผมให้ดู สภาพแวดล้อมนะครับของเรานะครับ ครับอ่ะผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับตรงที่ประมาณไม้ปักนะครับนะครับครับแล้วก็จากที่นี่นะครับ เราตรงไปนู่นเลยนะครับจนไปถึงแนวขอบเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับครับของเรานะครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับนี่ครับเราตรงไปตามแนวชายขอบ ร่องสวนนะครับที่เขาขุดไว้นะครับครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกเมตรนะครับตรงๆไปนี่เลยนะครับนะครับของเราจะเป็นด้านนี้นะครับ ของเราจะมีมะม่วงมะพร้าวนะครับเนี่ยครับออกลูกออกผลแล้วด้วยนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ ล้านสามนะครับแปลงนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับนะครับถือว่าเจ้าของปรับราคาลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทาง ถนนนี่นะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับนี่ครับ นะครับของเรามานี่เลยนะครับหน้าบ้านนะครับของเราก็จะมีต้นไม้นะครับเนี่ยครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราเอาหินลูกรังนะครับมาลงนะครับหรือว่าเอาอบตเขานะครับเขามีงบของเขานะนะครับหรือว่าเราทำก่อนนะครับเนี่ยครับสามารถจอดรถได้เลยนะครับถือว่าร่มรื่นนะครับเนี่ยร่มทั้งวันเลยนะครับอากาศเย็นนะครับเนี่ยเย็นสบายไม่ร้อนนะครับ เนี่ยครับของเราจนไปถึงแนว รั้วเลยนะครับ นี่นะครับของเรามาถึงตรงนี้นะครับเนี่ยเรามองไปเห็นเสาปูนอยู่นะนี่ครับนี่คือด้านหน้านะครับ นะครับ แล้วก็จากนี้อ่ะผมย้อนกลับนิดนึงนะครับนี่ครับนั่นคือด้านหน้านะครับกว้างอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ ครับแล้วก็ของเรานะครับ เรามองไปโน่นนะครับด้านในนะครับเราจะเห็นเสาเขตเราอยู่นะครับนะครับลึกไปถึงด้านท้ายเลยนะครับอยู่ที่ห้าสิบหกเมตรนะครับครับเดี๋ยวผมจะตัดจากตัวนี้นะครับไปเจอกันด้านในนะครับ ครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือด้านหน้าถนนนะครับ เนี่ยครับของเราแนวเขตเรานะครับเนี่ยที่ไม้ปักนะนี่ครับ เนี่ยครับของเราเข้ามาด้านในนะครับเนี่ยของเราจะขุดเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับเดิมทีนะครับเจ้าของเขาจะปลูก มะพร้าวเอาไว้นะครับนี่ครับตัวนี้ก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับเนี่ยมะพร้าวได้ประมาณสามปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยนะครับ นะครับของเรามาด้านนี้นะครับ เนี่ยครับมะม่วงนะครับของเราจะมี เขียวใหญ่นะครับอกล่องนะครับอันนี้ก็คืออกล่องนะนี่ครับแต่ต้นนี้นะครับ นะครับดูจากใบเขานะเนี่ยครับ เหมือนกับผู้ชำนาญการ <laughs> ผมถนัดกินอย่างเดียวผมถนัดชื่อผมไม่ค่อยรู้หรอกครับ <laughs> นี่ครับอันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมนะนะครับเป็นน้ำน้ำหอมสามพรานนะครับเนี่ย นี่ครับน้ำเขาจะหวานหอมแบบธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับอย่างร่องไหนนะครับที่ มะพร้าวนะครับที่ตายนะครับเราก็ปลูกแซมเข้าไปปลูกเพิ่มเข้าไปนะครับเนี่ยแต่ส่วนไหนที่มีอยู่นะครับเราก็ดูแลนะครับ นะครับมะม่วงนะครับเนี่ยเรามาบ้านสวนนะครับวันข้างหน้านะครับเราก็มีมะม่วงนะครับเนี่ยเก็บได้เก็บกินนะครับเก็บไปฝากเพื่อนๆนะครับที่ทำงานนะครับเทียบได้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ กำลังออกลูกชุดใหม่นะครับ นะครับมะม่วงนี่กินดีนะเนี่ยครับ เขาเรียกว่าโชคอนันต์นะครับเนี่ยครับประมาณสามเดือนเขาจะออกทีนะครับนะเนี่ยครับ เขาจะอ่าไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับเนี่ยกินถือว่ากินดีนะครับเนี่ยสำหรับคนที่ชอบ กินพวก มะม่วงนะครับเนี่ยนะเนี่ยครับเนี่ย นี่เห็นไหมถือว่าดกเลยนะครับ นะครับกำลังออกลูกชุดใหม่นะนะครับ ผมก็ชอบนะครับลูกไม่ใหญ่มากนะครับทำน้ำพริกปลาหวานทำพริกเกลือนะครับโอ้โหอร่อยนะครับพูดมาน้ำลายไหลเลยนะครับเนี่ยต้นนี้นะเนี่ยครับ นี่นะครับ นี่ครับวันข้างหน้านะครับเราถมโคกปลูกบ้านสัก ร้อยตารางวานะครับเนี่ยมุมนี้นะครับ นี่ครับตรงที่ ไม่มีต้นมะพร้าวนะครับเนี่ยถมโคกนะครับสักร้อยตารางวานะครับเนี่ยปลูกบ้านเป็นบ้านสวนได้สบายๆเลยนะครับ น้ำประปานะครับเรามีแล้วนะครับส่วนไฟฟ้านะครับอยู่ระหว่างการขอนะครับอย่างบ้านคนกรุงเทพเนี่ยนะครับนะเนี่ยครับที่เขามาอยู่นะครับอันนี้เขาก็ใช้โซลาร์เซลล์อยู่นะครับ เพราะว่าในนี้นะครับจะเป็นคนกรุงเทพนะครับที่เกษียณอายุนะครับเนี่ยมาอยู่หลายหลายหลังแล้วนะครับ นี่ครับของเรามาถึงตรงนี้นะครับแนวเขตของเรานะครับ นี่นะครับแนวรั้วเรานะครับ นี่กล้วยนะครับเราก็มีกินนะครับเห็นไหมมีกล้วยมีมะม่วงมะพร้าวนะครับ อ่านี่ครับแนวเขตเราตรงนี้นะนี่ครับ เนี่ยครับด้านเนี้ยแหละครับเราจะมีรั้วรอบขอบชิดแล้วนะครับ แต่ส่วนตรงจุดแรกนะครับที่ที่ผมให้ดูนะครับอันนั้นเราก็ต้อง ตั้งคันใหม่นะครับจะทำรั้วทำอะไรวันข้างหน้านะครับเราก็ค่อยจัดการนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับ ของเราไปตามแนวรั้วเลยนะครับจนไปถึงแนวเขตของเราช่วงด้านท้ายนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกเมตรนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านท้าย แปลงที่ดินของเรานะครับไปเจอกันด้านโน้นนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับเมื่อกี้นี้ผมอยู่ด้านหน้านะครับ ครับด้านโน้นคือด้าน ถนนนะครับนะครับผมมาอยู่ช่วงด้านท้ายนะครับครับช่วงนี้นะครับฝนก็ค่อนข้างตกบ่อยนะครับ นะครับด้านท้ายนะครับของเราก็จะเป็นบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับจะมีต้นไม้นะครับเนี่ยครับต้นไม้ใหญ่นะครับอย่างต้นมะม่วงนะครับเนี่ยต้นมะม่วงต้นมะพร้าวนะครับ นะครับทุกต้นนะครับโตแล้วนะครับเราไม่ต้องไปเหนื่อยปลูกใหม่แล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากจะ ได้เหงื่อเอาเหงื่อนะครับในวันข้างหน้านะครับเราก็ปลูกเพิ่มเติมนะครับเข้าไปในร่องของเราได้นะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ ถมโคกหน่อยนะครับเอาไว้เป็นที่ปลูกบ้านจอดรถด้านหน้านะครับเนี่ยครับด้านนี้นะครับ นะครับตรงร่องสวนของเรานะครับปลูกมะพร้าวได้เลยนะครับ ครับอ่ะนะครับแนวขอบเขตของเรานะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับหลักหมุดเราอยู่นี่นะนี่ครับเนี่ยนี่ครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับ ของเราก็ไปตามแนว รั้วนี่เลยนะครับครับจนไปถึงอีกด้านหนึ่งนะครับของแนวขอบเขตของเรานะครับ ครับก็จะ กว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ นี่ครับนี่ด้านท้ายนะนี่ครับต้นไม้นะครับร่มรื่นเลยนะครับ นี่ครับของเราก็ตรงขึ้นไปหา ด้านหน้านะครับ ความลึกนะครับจาก ที่ผมเดินอยู่นะครับไปถึงด้านหน้านะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกเมตรนะครับนี่ครับของเราจะเป็นร่องนะครับร่องสวนที่ขุดเอาไว้นะครับ นี่ครับวันข้างหน้านะครับเนี่ยเราก็ ให้แมคโครนะครับหรือว่าให้คนงานนะครับมา ตัดแต่ง เคลียร์ลิงพวกหญ้าพวกอะไรออกนะครับเนี่ยสวยจะเป็นแบบ ภาพที่สวยเลยนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ล้านสามนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับของเรามีรั้วรอบขอบชิดนะครับอยู่สามด้านนะครับของเราจะ เหลือด้านหนึ่งนะครับด้านที่ เป็นรอยต่อกันนะครับเดี๋ยวเราต้อง อ่าค่อยมาทำใหม่ตั้งคันใหม่นะครับเพื่อที่จะให้เป็นแนวเขตของเรานะครับนี่ครับเป็นร่องสวนนั้นนะครับ ครับช่วงนี้นะครับฝนก็ค่อนข้างที่จะ ตกบ่อยนะครับ แต่น้ำนี่ครับน้ำในในสวนของเรานะครับจะมีขึ้นมีลงนะครับเวลาเขาทำนานะครับน้ำก็จะขึ้นหน่อยนะครับแต่เวลาเขาช่วงเขา ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับน้ำก็จะยุบลงนะครับเนี่ยของเราก็คือแทบไม่ต้องดูดน้ำเข้าสวนเลยนะครับ ที่เราเห็นนี่เป็นน้ำฝนนะครับนิดหน่อยนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับ นี่ครับจนมาถึงตรงนี้นะนี่ครับมุมนี้เลยนะครับ นี่ครับด้านท้ายนะครับของเราก็จะติดกับแปลงของ เพื่อนบ้านนะครับในเพื่อนบ้านเขา อยู่ด้านหลังเรานะครับ นี่นะครับมะพร้าว เป็นมะพร้าวอ่า ครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นะครับยิ่งเป็นช่วงเช้าๆเนี่ยครับหรือว่าเป็นช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับบรรยากาศจะร่มรื่นมากนะครับขณะตอนนี้นะครับประมาณเกือบเกือบเที่ยงแล้วผมเดินอยู่เนี่ยนะครับยังรู้สึกเย็นสบายเลยเพราะว่าผมอยู่ใต้ต้นไม้นะครับนะครับไม่อากาศไม่ร้อนนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับนึกว่าอะไร ไอ้ตัวนู้นมันโดดน้ำนะ <laughs> ที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่หนึ่งไร่ด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ